มา test ยกกิ๊บให้ดูนะครับ กิ๊บ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง อันนี้สายที่ใช้แล้วก็ ของในนี้มีน้ำหนัก สุทธิอยู่ เท่านี้ดูกันเอาเองสิบโลนิดๆยังไม่เคยยกเหมือนกัน จัด ขอผูกก่อน อ่ะต่อเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกอันนี้กิ๊บผูกไว้แบบนี้นะนี่เบอร์สอง น้ำหนัก สิบโลสิ ตาช่างไม่มีตาอ่าไหนปล่อยก่อนนี่ปล่อยให้เออสิบโลเป๊ะอ่ะยก ยกต้องยกข้างล่างยกเอาไปไว้ข้างล่างก่อนเดี๋ยวตาช่างพัง อืม ดูว่ากิ๊บระเบิดป่ะนะ ดูกันเอาเอง อืมพอยกยกสูงยกสูงจากพื้นนะ อันนี้กิ๊บเบอร์ เบอร์สองโฟกัสซิกครับ ประมาณนี้ ก็ลองเขย่าดิ เออขาดอะไรขาด เชือกขาดกิ๊บ กิ๊บยังอยู่ อ่ะเดี๋ยวมาเทสเบอร์หนึ่ง ต่อนะครับ อันนี้เบอร์สองส่วนสายนี้เบอร์หนึ่ง น้ำหนักเท่าเดิมมาดูว่ากิ๊บจะแหกไหม ยกลงพื้นก่อน ทำเหมือนเดิมยกเหมือนเดิม ยกสูงธรรมดา ยกลอยเลยยกขึ้นไปเลยเออ อ่ะแล้วลองเขย่า เออเอาแค่เชือกขาดแล้วมาดูกิ๊บกันว่ากิ๊บระเบิดไหม โอ้ สภาพ น้ำหนักสิบโล ไหวไม่ไหว ถามใจตัวเองดู อันนี้เบอร์หนึ่งนะ